สวัสดีค่ะ Titpakpaikappu วันนี้ปูจะมาในเมนูเต้าหู้คินุคั่วพริกเกลือค่ะ ขั้นตอนแรกปูก็จะนำเต้าหู้มาซับน้ำก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ตามต้องการได้เลยค่ะ ได้เต้าหู้ขนาดตามที่ต้องการแล้วก็จะนำไปคลุกกับแป้งทอดกรอบนะคะ ขั้นตอนนี้เบามือหน่อยนะคะ เดี๋ยวเต้าหู้จะเละได้ค่ะ คลุกเต้าหู้กับแป้งทอดกรอบเสร็จแล้วปูก็จะนำเต้าหู้ไปทอดนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ทอดไปจนกว่าเต้าหู้จะเหลืองกรอบดีก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนในการผัดปูจะผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ หมูสุกดีแล้วปูก็จะใส่พริกกับกระเทียมที่ปั่นไว้ลงไปผัดให้เหลือง แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ที่ทอดกรอบไว้นะคะ ปูจะปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาล ซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็โรยด้วยต้นหอมซอยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูเต้าหู้คินุคั่วพริกเกลือหมูสับหอมๆ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการกิน Enjoy Eating นะคะ